เอางี้นะ สวัสดีค่ะ VR Cable จ้า วันนี้เราอยู่ที่ไร่แม่พี่กัน พร้อมกันหรือยังจะพร้อมแล้ว ไปกันเลยจ้า ซึ่งไร่ของแม่พิกุลนั้นเป็นศูนย์ท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรบ้านอ้นตำบลหัวเรืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี และคือไร่องุ่นแม่พิกุลบรรยากาศภายในสวนนั้นก็จะเป็นแนว สงบร่มรื่น เขียวชอุ่มโอบล้อมไปด้วยไร่องุ่นมากมาย ซึ่งเป็นพันธุ์ Black Opal ที่คุณแม่พิกุลนั้นเป็นคนทำสวนเองกับมือเลยนะจ๊ะถือว่าคุณแม่เป็นคนเก่งมาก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 ถ้าบอกให้กาก้าไปทำนั้นบอกเลยนะคะว่า ทำไม่ได้จ้า ทำไม่ได้เลย อืม หวาน อมเปรี้ยว กลมกล่อม และรสชาติเลิศขนาดนี้ต้องเป็นองุ่นของสวนคุณแม่ พิกุลเท่านั้นนะจ๊ะนะจุดนี้ ในส่วนของกาก้านั้น กินแล้วกินอีก ชิมแล้วชิมอีก และชิมแล้วก็ยังชิมอีกนะคะ เพราะมันอร่อยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ นอกจากนี้นั้นทุกคนนึกภาพตามนะคะ ก้อนกลมๆสีม่วง อืมแต่ในปาก ฟิน ดีมากๆและนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศต่างๆนะคะ ที่เราไปทำกันนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะก็คือตลาดโอท็อปแต่เราถ่ายมาได้แค่มะม่วงจ้า สำหรับวันนี้นะคะ VR Cable ขอจบกันไปก่อนนะคะ เพราะฮ้อนแดดแหงสวัสดีค่ะนั่นค่ะงัวน้อย